แถลงเปิดตัว สิบสอง คนให้เป็นว่าที่ผู้สมัครลงรับเลือกตั้งนายกอบจ.ในนามพรรคประชาชนรวม สิบสอง จังหวัดค่ะพร้อมชูนโยบายพัฒนาท้องถิ่นโดยว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนแนะนำตัวผ่านประวัติคุณสมบัติความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญความสนใจเฉพาะด้านในแต่ละพื้นที่รวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหาและนโยบายที่เตรียมนำเสนอพร้อมเปิดชุดนโยบาย ห้า ด้านคือน้ำสะอาดรถเมล์ทั่วถึงสาธารณสุขใกล้หมอเรียนไปใช้ได้จริงและอบจ.โปร่งใส แต่เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าทั้งหมดเน้นเรื่องการบริการสาธารณะและ สิบสอง จังหวัดที่เปิดตัวก็มีเชียงใหม่ลำพูน มุกดาหารหนองคายตราดภูเก็ตสุราษฎร์ธานีพังงาสงขลาสมุทรสงครามสมุทรปราการและนนทบุรีค่ะ
หัวหน้าพรรคประชาชนครับยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและความพร้อมนะครับทั้งพรรคแล้วก็ตัวบุคคลโดยเริ่มกระบวนการคัดสรรและวางนโยบายกันมาตั้งแต่ปีก่อนครับเพื่อตอบสนองและแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับนอกจากนี้ยังคัดกรองว่าที่ผู้สมัครด้วยความตั้งใจอุดมการณ์และจุดยืนทางการเมืองเดียวกันแล้วก็ปฏิเสธนะครับเรื่องข้อกังวลเรื่องความหวั่นไหวกับฝ่ายตรงข้ามขณะที่เลขาธิการพรรคประชาชนครับบอกว่าพรรคเตรียมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับในช่วงปลายเดือนนี้และช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมั่นใจว่าคนของพรรคจะชิงชัยคว้าเก้าอี้นายกอบจ.มาครองอย่างน้อยนะครับหนึ่งจังหวัดในหนึ่งภูมิภาค
วันนี้ที่เราเปิดตัวไป สิบสี่ จังหวัดนะครับ สิบสอง จังหวัดที่นี่ แล้วก็อีก สอง จังหวัดที่กำลังแข่งขันอยู่ หลังจากนี้ไป ยังอยู่ในกระบวนการอีกประมาณ สี่ถึงห้า จังหวัดนะครับ ที่อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีปลายเดือนนี้นะครับ หรือต้นเดือนหน้านะครับ ก็คอยติดตาม เนื่องจากอย่างที่บอกแล้วว่ากระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครเราให้น้ำหนักกับการสร้างนโยบายที่ทำได้จริง
ผมไม่อยากมองให้ไม่ไม่อยากให้มองเรื่องนี้เป็นในเรื่องของตัวบุคคลนะครับ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือว่าใครก็ตามเป็นแกนนำของพรรคใด ๆ ก็ตามไปลงช่วยหาเสียงสิ่งที่เกิดประโยชน์ก็คือเกิดประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะได้ติดตามรับฟังข่าวสารได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ติดตามนโยบายต่างๆ ได้อย่างดียิ่งขึ้น เพราะนั้นถ้าจะให้ข้อคิดเห็นในส่วนนี้นะครับ ก็ยินดีครับถ้าจะมีแกนนำของพรรคอื่นๆนะครับ ลงไปช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น ก็ทำให้การเมืองการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นมีความคึกคักมากขึ้นครับ